ผมจะอยาก
เนียน หวาน หอม
กลิ่นแบบรู้ว่าเพิ่งแกะไม่หาวอะกลิ่นแบบเป็นหอยเม่นแคะสดอะ
เย็นสดชื่น เย็นจริงๆอ่ะเขาไปเย็นมาตอนไหนอ่ะเขาไปทำเย็นมาตอนไหน กรอบมาก เต้าหู้มัน อร่อย อืม มันเลยเต้าหู้มันเลย
และตอนนี้เราถึงเมืองถัดไปแล้วค่ะ Saiki ค่ะ
จริงๆเป็นเมืองระหว่างทางใช่ไหมคะ
ใช่ จะพามาแวะพักกินข้าวเที่ยงก่อน เพราะว่าญี่ปุ่นเนาะร้านเที่ยงจะปิดบ่ายสองส่วนใหญ่ ฉะนั้น last order จะประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่ง ถ้าเกิดมาไม่ทันคุณจะไม่มีข้าวเที่ยงกิน คุณต้องกินคอนเบนี่ไปแทนค่ะ
คืออันนี้คือแค่แวะกินข้าวเที่ยงระหว่างทางค่ะ แต่เธอก็ช่างสรรหา
ใช่
หากงจินแห่งนี้เจอ
ใช่ ใช่ ฉันต้องการได้ช็อตแบบมองข้างหลังเป็นภูเขาข้างหน้าเป็นทะเล แล้วแบบฤดูนี้ภูเขาต้องมีซากุระเป็นหย่อมๆอ่ะคิดภาพตามฉันก็แบบต้องสวยแน่ๆเลย ฉันก็ไปหาหาหามาและได้ที่แห่งนี้ค่ะ
ขาดอย่างเดียวค่ะ แดดแสงอาทิตย์
เออใช่
เพราะใครคะเพราะว่านางตามคนนี้มาค่ะตั้งแต่โอซาก้าแล้วฝนไล่ลงมาเรื่อยๆเลยฉันแบบ
นั่งฝนเรียกฝนมา
จริง
ตอนนี้มันหยุดแล้วถือเป็นสัญญาณที่ดีเรารีบไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็คิดว่าน่าจะต้องไปที่ร้านแล้วแม่เธอ
เพราะว่าคนเยอะมากใช่ไหมคะ จะต้องไป
ใช่ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าจะมีคนมาที่นี่ด้วย
เพราะว่าที่นี่คืออะไรคะ
ไกลมากค่ะ
ไปค่ะ เข้าไปกินข้าวจ้า
ไปจ้า
เธอดูวิวในร้านสิคะทุกคนสวยเนาะคือความแบบทะเลกงจินจริงๆฉันชอบ แต่เดี๋ยวรอชิมอาหารว่ามันสดไหมคือเขาอ่ะจะมีเมนูมาให้สองอันเป็นเมนูประจำร้านแล้วก็เมนูประจำวัน เมนูประจำวันนี้จะเป็นสิ่งที่เขาคงจะได้สดมาแบบเป็นพิเศษนอกจากแบบวันอื่นๆอะไรเงี้ยก็สั่งไปเยอะมากอยู่ แล้วสำหรับคุณพี่วันที่ไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ ก็สามารถสั่งให้เขาแบบเอาเนื้อสัตว์ออกได้เขาบอกเขาทำให้ได้เลยค่ะพนักงานน่ารักตอนนี้ไปกินข้าวกันจ้ะ และเมนูประจำวันนี้ค่ะสองเมนูก็คือปลาหมึกเล็กเทมปุระ แล้วก็มีปลาคามาสึห่อด้วยใบชิโซะกับบ๊วยเทมปุระค่ะคามาสึคือปลาหางดา
ฉันเป็นคนสั่งอันนี้ฉันส่อง Google Translate แล้วแบบอุ้ย
ใช่นี่น่ากิน
keyword ถูกต้องมีคำว่าบ๊วยมีคำว่าชิโซะ
คือบ๊วย กินแล้วนะคะ
เป็นไง
ตอนแรกคิดว่าจะมีหลังปลาหมึกอะไอ้กระดูกอะไม่มีเขาออกให้เหรอแต่ของทอดดีมากกรอบปลาหมึกตัวเล็กอร่อยค่ะปลาหมึกสดมากอืมปลาหมึกมีไข่ด้วยอะอืม
อืมทอดดีเปรี้ยวเค็ม
ปลาคามาสุครับ ของเขาเก่ง
อืมอืม
อืม
อันนี้อร่อยมากอร่อยยิ่งกว่าปลาหมึกอีกบิ๊มลองถามเขาซิว่าคืออะไร
อืม มันคือปลาชื่อคามาสุค่ะ เท่าที่ search รูปมันคล้ายๆหางดาบไหมแต่มันตัวสั้นกว่า
อืม
แต่ว่าเนื้อปลามันฟูมาก
อืม
พอกินคู่มันคู่กับหอมใบชิโซะแล้วก็บ๊วยเปรี้ยวเค็มพอดีมาก
แล้วเขาทอดได้ดีเพราะฉะนั้นมันเลยแบบมันมีทั้งแบบรสเปรี้ยวความหอมของชิโซะแล้วก็มี
อืม กรอบ
texture ที่กรอบแล้วก็มีเนื้อปลาที่นุ่มคือแบบเป็นคำที่แบบ
perfect
ครบ
อืม
มีคนไม่เชื่อค่ะมีคนไม่เชื่อเขาอยากรู้ว่าเป็นยังไง
อ่าฉันจะเพิ่ม keyword ให้อีกเมนูอีกอันหนึ่งก็คือสำหรับเมนูก็คือน้ำจิ้มพอนสึค่ะเพราะเป็นสิ่งที่ฉันโปรดปรานมากแล้วไหนนางแววมันกล่าวอ้างเกินจริงหรือเปล่าฉันจะเป็นกบวเองค่ะ มันมีความดูแบบสุขภาพดีนะมันเป็นเนื้อปลาล้วนนี่ก็เป็นเนื้อปลาร้อยเปอร์เซ็นต์มีบ๊วยมีผักแล้วก็จิ้มกันเนี้ยคือแบบดีอ่ะความกรอบของแป้งด้านนอกมันก็คือกำลังดีเอามาอีกหนึ่งดีกว่าอันเนี้ย
จริงๆ แล้วนะคะ ร้านนี้เมนูดังคือด้งค่ะ หรือว่าคือข้าวหน้าต่างๆ ซึ่งอันนี้คือดังที่สุดไคเซนด้งหรือว่าด้งอาหารทะเล ก็จะมีหอยมีปลาสดใดๆ ปลาหมัก แต่อันนี้คือคุณพี่แววเขาอยากกินหอยเม่นค่ะ
เซียนอูนิมากค่ะเพราะว่าเนี่ยอยู่ญี่ปุ่นมาสิบวันแล้วยังไม่ได้กินอูนิเลยเราก็เลยแบบอ่ะมันติดทะเลขนาดนี้มันต้องมีอูนิสิซึ่งแบบหน้าตาอูนิดูแบบดูธรรมชาติดูเรียวมากก็เลยถามเขาเป็นอูนิจากที่ไหนอ่ะเธอได้ความว่า
ใช่ ใช่ฉันยกมือถามเขาว่านี่มาจากที่นี่เลยเปล่าคะบอกว่าใช่ใช่ใช่ค่ะเก็บได้จากท้องถิ่นนี้เลยแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็มาแกะแล้วก็โปะใส่นี่เลยค่ะฉันบอกน่ากินมากเลยค่ะเขาบอกอร่อยมากค่ะพูดอย่างนี้
ก็คือไม่ได้ซื้อมาเป็นกล่องเลยนะคะก็คือแกะเอง
แกะเลย ใช่ค่ะคือปกติอุนิกล่องมันจะต้องทำเป็นชิ้นเนาะแล้วค่อยๆเรียงซับพวกสารกันเสียแล้วก็ลงกล่องเนาะอันนี้คือสดเลยค่ะไม่ต้องมีสารใดๆอือหือ
อืม ได้ยินเสียงกรอบออกมาถึงที่นี่เลยค่ะ
ใช่หอยชนิดมันจะกรอบมากเพิ่งไปกินมาที่กรุงเทพนี่ก็กรอบเลยอะแบบสดแน่ๆกรอบแบบ
เหมือนกระดูกอ่อน
อืมแต่หอยนี้เนี่ย บิมอะจะค่อนข้างติดนิดนึงเพราะมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของหอยนี้ชัดมากๆกินไม่ว่าจะสดแค่ไหนก็จะมีกลิ่นนี้แต่ว่าถ้าใครชอบความกรุบต้องแนะนำเพราะมันกรุบแบบกระดูกอ่อนจริงสุด
อือหือไม่คาวเลยแล้วก็มันกรอบกรุบๆเด้งๆอืม
มันด้วยเหรอ แสดงว่าสมกับฤดูน้อง
อืมวาซาบิอือหือ
ปาดเยอะเกินไปใช่ปะตอนแรกฉันเห็นเขาปาดฉันตกใจมากว่าปาดเยอะ แต่ก็คิดว่าแบบมันคงเผ็ดนะแล้วก็เผ็ดจริงนะ
วาซาบิอร่อยมากวาซาบิสดเราก็เคยชินกับวาซาบิเทียมที่แบบไปกินในเมืองมาก็เลยปะแต่ปริมาณเยอะข้าวไม่ได้เป็นแนวข้าวเปรี้ยวนะเป็นข้าวธรรมดา
เปรี้ยวไหม ถ้าเป็นคนไทยบางคนจะติดว่าด้งต้องข้าวเปรี้ยวอันนี้ก็ข้าวไม่ธรรมดาใช่ไหม
อืมข้าวธรรมดาเลยอืม
อืมวาซาบิดีมากจริง
วาซาบิดีมากจริง
วาซาบิดีมากปลาก็คือชิ้นบางแต่ว่าก็มีมันค่ะอร่อย ดีสดอ่ะ
ๆมีมีคนไม่เชื่อค่ะแต่อยากให้คนไม่เชื่อลองชิมปลาดองได้ปะ
ได้ อืม อืมวาซาบิดีแล้วก็เอาจริงๆฉันก็ไม่สามารถแบบรับผิดชอบด้งเนี่ยเป็นของตัวเองได้อะถ้าปกติอะนะเพราะไม่ได้เป็นคนกินข้าวหน้าปลาดิบเอางี้ละกันเป็นคนกินแค่ปลาดิบบางชนิด แล้วก็เออแต่อันนี้อร่อยเลยพอดองซีอิ๊วมาปุ๊บมันก็เลยแบบ ไม่คาวรสทำให้ฉันแบบทานได้ง่ายขึ้นอืม
มีรสชาติไหมแบบ
มีรสชาตินิดหน่อยอืม
อันนี้ค่ะคือชิคเก้นนัมบังนะคะเป็นเมนูดังของภูมิภาคนี้ของคิวชู
ก็คือไก่
ก็คือไก่ที่เราชิมกันที่ร้านเมื่อวานแต่ว่าเป็นไก่กับซอสตัวทาท่ามันจะมากับตัวซอสครีมขึ้นอยู่กับร้านว่าใช้ซอสแบบไหนค่ะมาขอชิมไก่ค่ะ นะคะชิคเก้นนัมบัง เนี่ยชิคเก้นนัมบังอ่ะเปลือกมันไม่กรอบเหมือนคาราเกะเนาะ
อืม
คือมันไก่นิ่มๆกินกับครีมซอสแบบเค็มหวานเราก็เลยยังไม่ค่อยอินมากตอนนี้มาลองคือแบบคิดว่าแบบจะดีไหมนะก็เหมือนเดิมจริงๆอะเป็นทุกที่เป็นสไตล์นี้หมดแต่เพื่อนหลายคนชอบมากบอกว่าชอบไก่ที่มันไม่แบบนุ่มๆไม่กรอบเลยก็คือสิ่งนี้แหละค่ะจะเป็นแบบคล้ายๆเทมปุระไก่
ชิคเก้นนัมบังคือไก่ทอดที่ไม่กรอบและราดซอสครีม
ใช่แล้วก็มีซอสซีอิ๊วราดข้างล่างด้วยแล้วเป็นไก่หมักมากับพวกซอส garlic อร่อยไหมหรือว่าก็ก็ได้
ก็โอเคแต่ว่าไม่ใช่จริตฉันเท่าไหร่ ฉันก็ชอบคาราเกะแห้งๆมากกว่า
มากกว่า จริงแต่ว่าถ้าเกิดใครชอบพวกไก่นิ่มๆก็แนะนำชิคเก้นนัมบังเขาว่าเป็นของขึ้นชื่อของที่ภูมิภาคนี้ค่ะ
อยากกินคำใหญ่มากอ่ะ
อื
ผมจะอยาก
มผมจะอยาก เนียน หวาน หอม มีกลิ่นอายทะเล
จริง
ดี
กลิ่นแบบรู้ว่าเพิ่งแกะไม่หาวะกลิ่นแบบเป็นหอยเม่นแคะสดอ่ะอืม
แม้ว่าหน้าตาน้องจะดูแบบ
วินวินใช่ไหม
ดูขาดวิ่นอะ
พี่ผัดวินอ่ะ
แต่ว่าเข้าใจก็คุณพ่อคุณแม่แกะให้อะ
แต่ชอบเลยที่มันครีมมี่นี่แหละอร่อยดีอืมเค็มหวานพอดีค่ะตัวหอยเม่นดีอันนี้อร่อย
ดี
ครีมมี่ไม่คาวเลยไม่เหม็นอะไรทั้งสิ้นยังไงดีเลือกไม่ถูกแล้วค่ะตอนนี้ว่าแบบจะรับผิดชอบอันไหนดี
อันนี้ของฉันจ้ะ จริงๆแล้วนะคะคืนนี้เราต้องไปนอนกันที่ทาคาจิโฮะค่ะเพราะพรุ่งนี้เรามี plan จะไปนั่งเรือที่ทาคาจิโฮะเนาะซึ่งระหว่างทางเมื่อกี้เราเบปปุใช่ไหมก็จะเป็นเบปปุจากเบปปุเราก็เลยมา Saiki ซึ่งตอนนี้ค่ะอยู่ที่ Saiki นะคะและที่ Saiki นะคะเราจะไปกินข้าวแล้วก็มาคาเฟ่แต่ประเด็นคืออะไรคะวันพุธค่ะเป็นวันที่คาเฟ่แห่งชาติญี่ปุ่นจะต้องปิดค่ะเหมือนที่วันจันทร์จะเป็นวันที่ร้านอาหารที่ญี่ปุ่นจะต้องปิดค่ะฉันก็เลยแบบพอเราเมื่อกี้ไปกินข้าวใช่ไหมเราก็เลย chit chat กับพนักงานแล้วแบบร้านไหนดีร้านไหนดีคือเล็งไว้อีกร้านหนึ่งแต่มันต้องไปที่เขาอะไรเงี้ยเขาบอกร้านนี้ดีกว่าย้อนขึ้นมาสามสิบนาทีแต่ว่าคาเฟ่อร่อยจริงๆกาแฟก็อร่อย
แล้วเปิด
แล้วใช่แล้วคือแล้วก็เปิดเพราะจริงๆอ่ะนางมีหลายที่มากแต่นางก็บอกวันนี้วันพุธอะมันปิดหมดเลยก็มีร้านนี้แหละมาร้านนี้เถอะนะฉันก็แบบอ่ะโอเคดูแล้วสวย
อาราโซ โอเค่
เน แล้วตอนนี้ค่ะถึงร้านคาเฟ่โกะหรือว่าคาเฟ่ number ห้าใช่
ห้า Coffee Five
ใช่ Coffee Five ชื่อชื่อร้านว่า
เออ
Coffee Five ไปเข้าไปข้างในค่ะ เฮ้ยฉันไปเมาส์มาแล้วว่าทำไมถึงแบบชื่อว่าร้านกาแฟห้าหรอเขาบอกอ๋อเขาอะชื่อโกะที่มันตรงกับเลขห้าแล้วก็เลยชื่อร้านว่ากาแฟห้ากาแฟโกะอย่างเงี้ยคือนางอะบอกว่าแบบทำไมถึงมาอยู่ที่เมืองนี้มันดูเป็นเมืองแบบ out of nowhere อะไรเงี้ยเขาบอกมาที่เที่ยวมาเที่ยวที่นี่ทำไมอะไรเงี้ยบอกไม่ใช่ไม่ได้มาเที่ยวแต่คือเป็นเมืองที่มาแวะผ่านอะไรเงี้ยเพื่อจะไปทาคาจิโฮะก็เลยมาหาของกินระหว่างทางจะให้ขับทีเดียวตรงก็จะเหนื่อยก็อยากจะมาแวะจุกจิกจุกจิกแต่ร้านนางน่ารักมากเลยทุกอย่างตกแต่งด้วยดอกไม้จริงดูสิน่ารักบนโต๊ะนั้นโน่นนี่ทุกอันเป็นดอกไม้จริงหมดเลยอะ
อืมแน่นมาก
เป็นเบคชีสเค้กปกตินะ แต่ว่าก็ถือทำได้มาตรฐานเนาะก็อร่อย
อืมอืม
มีความเค็มความหวานที่พอดีใช้ได้ค่ะ
ถึงเครื่องนะ
อืม
อืม
อืมวิวิกินไปกินมากลิ่นชีสเขาหอมว่ะ หอมไม่เหมือนกลิ่น น่าจะเป็นยี่ห้อของที่นี่หรือเปล่ากลิ่นมันมีความแบบเออหอมเลย มีความเค็มเค็มของกลิ่นอร่อย
อร่อย จัดจ้านอ่ะ
อืม กินกับบลูเบอร์รี่สิ อืมเหมือนกับบลูเบอร์รี่ชีสพายอะแต่ว่าบลูเบอร์รี่เขาไม่หวานมาก เป็นการแบบแยมแบบแยมญี่ปุ่นอะทุกคน แยมญี่ปุ่นที่มันจะไม่เหนียวไม่หนืด มันจะมีความใสๆ เนื้อผลไม้เยอะๆแบบนั้นค่ะ ก็จะหอมบลูเบอร์รี่ขึ้นมาในบนชีสเค้ก สิ่งนี้นะคะ เขาบอกเป็นเมนูแบบเมนูไฮโซ เมนูน่ารักของร้านเขา ข้างล่างจะทำเป็นกาแฟหวาน เข้ม ขม แต่ข้างบนเขาจะใช้เป็นนมข้นหวานที่ไม่หวาน ฉันเลยคิดว่ามันคือนมข้นจืดในประเทศไทย
อืมอืมอืม
แต่น่ากินมาก ฉันเป็นทาสรักนมข้นจืด ปกติชอบกรอกกรอกปากกิน และชื่อเมนูเขาเป็นภาษาฝรั่งเศส แปลว่าสองสี คือมันจะมีสีขาวและสีดำที่เห็นกันชัดเจน นั่นคือชื่อเมนูวันนี้ค่ะ
เป็นดังว่า
นมข้นจืดเหรอ
ใช่ มีความขมและมีความหวานภายในคำเดียวกัน แล้วเย็นแบบแก้วก็เย็นอ่ะคือที่นี่เอาแก้วไปแช่เย็นเข้าใจไหมกาแฟเย็นคือไม่ใช่กาแฟน้ำใส่น้ำแข็งแต่เป็นกาแฟที่เย็นและแก้วเย็นเข้าใจยังนี่ก็คือ
อย่างนี้เองเพราะมันจะไม่ถูกเจือจางถูกไหม
ใช่มันจะไม่ถูกใจสั่งเลยเพราะมันจะเย็นแล้วมันก็คือหวานคืออันเนี้ยเทียบแบบเทียบเท่าได้กับพวกแบบเอสเปรสโซ่เย็นไทยอ่ะนึกออกไหมเอสเย็นอ่ะเออ
อ๋ออ๋อ แล้วฉันคิดว่านางจะเป็นคล้ายแบบ dirty ไหม
ไม่ไม่ติดขนาดนั้นไม่ติด
เห็นมันแยกสองชั้นได้คิดว่ามันจะติ๊ก ฉันกินไม่เป็นแต่ฉันคอยอยากกินนมข้นจืดอะเชียร์ค่ะทุกคน
ไม่ติดไม่ติด
อืมอืมที่เหมือนลาเต้อะ
อืม
ก็เป็นลาเต้ที่ข้นขึ้นมานิดนึง
ที่ข้นแล้วหวาน
อืม ใจละหวาน เอสเธอพูดถูกอะไรนะเอสเย็นอืม
เอสเย็นเอสเย็นเมืองไทย
อ่ะต่อไปเชิญคุณ
เอสเย็น
เอสเย็น
ก็คือกลิ่นนมข้นจืดก็คือแบบฟึบมาแล้วก็หวาน
ใช่ไหม ใช่
แต่ไม่ค่อยขมอะสำหรับฉันฉันว่ามันหวานไปนิดนึงแต่ว่าก็แบบ
อืมอืม ก็คือตามตามที่เขาพูดไว้เลยว่ามันเป็นกาแฟหวานที่เข้มข้น
เข้มข้น เข้มข้น อ่ะ มาถึงกาแฟของฉัน สิ่งนี้นะคะ คือกาแฟเย็น เลือกเมล็ดเป็นเอธิโอเปียมอคค่า ก็เวลาถึงร้านกาแฟเขาก็จะเขียนแต่ list รายชื่อกาแฟว่าเป็นเมล็ดอะไรบ้างใช่ไหม ซึ่งเราก็จะไม่รู้ว่าอันไหน fruity เราก็เลยให้บิมถามเขาโดยใช้ประโยคว่าอะไรนะคะ เผื่อเผื่อเพื่อนๆอยากจะไปถามบ้าง
บอกว่า fruity เควะโดเรเดสกะก็คือว่าแบบถ้าชอบแนว fruity อ่ะอันไหนดีคะ ก็คือ fruity เคค่ะคำว่าภาษาแบบแบบความเป็น fruity อย่างเงี้ย
fruity เควะโดเรเดสกะ
ค่ะ
แล้วก็ให้เขาจิ้มมาว่าไหนเราก็เชื่อเขาไปเลยค่ะ ซึ่งเขาจิ้มอันนี้มาค่ะเอธิโอเปียมอคค่า เย็นสดชื่น เย็นจริงๆอ่ะเขาไปเย็นมาตอนไหนอ่ะ
เรียนเลย
เขาไปทำเย็นมาตอนไหนก็แช่ตู้เย็น
แต่คุณรู้ว่าเขาเขาถามว่าถามกูบ่อยจัง
ก็นั่นแหละค่ะ ก็ได้กินกาแฟอันสดชื่นนะคะ ในแก้วที่เย็นๆ โดยที่ไม่ต้องกลัวน้ำแข็งละลายแล้วมันจะจืดค่ะ
อืมอืมพุดดิ้งอร่อยจะได้เห็นเนื้อเขาใช่ป่ะมีความเนื้อแบบมันแข็งแข็ง แต่เนื้อเขาแข็งจริงแต่มันหวานน้อยแล้วยิ่งตัดกับกาแฟขมข้างบนคือยิ่งแบบหวานน้อยเข้าไปใหญ่ฉันชอบมากรู้สึกว่าอร่อย
ไม่จริง
<laughs> รีบเลยรีบเลยรีบไม่จริงเพราะว่าจะได้ชิม คือเขาอ่ะฉันมาเขาก่อนเขาบอกว่าสิ่งนี้จะไม่ค่อยหวานนะเพราะว่าเขาเอาคาราเมลออกแล้วเขาใช้เป็นกาแฟดำเพราะเขาชอบรสชาติแบบนี้ของพุดดิ้ง
อื
แล้วฉันก็เลยไปเมาส์มอยมาว่าพุดดิ้งที่ญี่ปุ่นมันฮิตเหรอฉันเห็นในอินสตาแกรมเยอะมากเขาบอกว่าอ๋อจริงๆมันฮิตมาสักพักละแต่ว่าเขาก็ชอบรสนี้แหละเขาเลยอยากทำขายที่ร้านเขาค่ะแต่ว่าดีเนื้อพุดดิ้งคือแน่นแล้วก็มันอร่อยอะ
ม อืม อืมจริงพอมันเป็นเป็นเป็นกาแฟข้างบนแล้วดีมันเลยไม่หวาน
อืม
ดีดีแปลกดีไม่เคยกินแบบนี้อ่ะ
ฉันน่ะคิดถึงเวียดนามเหมือนบันฟลังของเวียดนามแต่บันฟลังมันจะเป็นแบบเป็นคว่ำใช่ไหมแล้วมันก็จะราดกาแฟสดแล้วมันก็จะใส่บนน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่มันมีความกาแฟดำก็เลยเอออร่อยดีแล้วเนื้อเขาเนียนแบบแล้วข้นอร่อย
คืออันเนี้ยเอสเย็น ส่วน ฝันสร้างแบบเวียดนาม
เมื่อกี้ใช่ไหมเพราะว่าร้านเขาดอกไม้เยอะฉันก็ยกมือถามเลยบอกว่าเนี่ยถามได้ไหมทำไมร้านนี้ถึงดอกไม้สดเยอะจังเขาก็บอกว่าแม่เขาอะมีชีวิตอยู่ได้ด้วยดอกไม้พวกนี้รู้ไหมเพราะว่าทั้งหมดเขาปลูกเองที่บ้าน
จริงเหรอ
คือแม่เขาเข้าป่าไปเอาดอกไม้แล้วมาปลูกที่บ้านแล้วทุกวันก็จะตัดดอกไม้มาใส่ประดับร้านอย่างเงี้ยทั้งหมดคือดอกไม้จากสวนที่บ้านครับไม่มีการซื้อเกิดขึ้น
อ่า อ่า
เธอ ดอกมันสวยมากแล้วมันดูแบบ perfect อะสมบูรณ์จนแบบกูต้องเอามือไปจับนิดนึงว่ามันเป็นพลาสติกหรือเปล่าแต่ไม่ มันคือของจริงแล้วคือแต่ละแจกันมันคือดอกคนละประเภทหมดเลย
ใช่
แล้วมันมีไปถึงห้องน้ำไปยันห้องน้ำขอให้พวกมึงไปดู แล้วเนี่ยหน่อไม้ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่กูกำลังจะรู้ว่าสิ่งนั้นคือหน่อไม้ใช่ไหม
หน่อไม้ตรงนี้ น่ารักมากพูดจริงๆมันมีความ custom ดอกไม้ฉันจะแบบจุงยิงตรงนี้จะเดินผ่านตรงนี้ให้เห็นตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ฉันไม่ได้กินกาแฟสักอย่างเพราะฉันกินไม่ได้และเค้กฉันก็ไม่ได้กินด้วยฉันกินแต่แค่ชาแต่หลังจากที่ฟังทุกคนพูดฉันรู้สึกว่า เขามีความแบบพยายามจะทำให้แต่ละเมนูมันเฉพาะของที่ร้านเขาอะก็น่าประทับใจแม้ว่ากูจะไม่ได้กินเลย
ฉันขอให้ทุกคนมาดูดอกไม้ที่นี่ว่ามันน่ารักจริงๆ
อ๋อ เขาก็ภูมิใจมากที่แบบเนาะเวลามาคุยกับเราเงี้ย
ใช่ที่เขาทำ ใช่เวลาคุยกับเขานะเขาจะมีความแบบตั้งใจตอบคำถามทุกคำถามอะเช่นการตอบว่าแม่ฉันอยู่ได้ด้วยดอกไม้พวกนี้ฉันก็ตกใจว่าโอ้โหขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเขาบอกว่าแม่เขาชอบเลี้ยงดอกไม้มากอย่างนั้นอย่างนี้คือรู้ว่าเออเขาแบบมี
อืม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 
inner ในการทำทุกอย่างจริงๆดูภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำชอบค่ะแล้วอาหารก็อร่อยนะพี่แม่เนาะ
ก็คือถ้าถ้ามีโอกาสแวะมาก็มาเซอร์ไพรส์เขาหน่อยก็ได้ว่าเนี่ยมาจากเป็นคนไทยเหมือนกั่นเออ
ได้ ใช ใช่มาเซฮายได้ก็มาเที่ยวเล่นกันได้ค่ะแต่ตอนนี้ค่ะเราต้องรีบไปทาคาจิโฮะต่อแล้วค่ะเดี๋ยวจะถึงมืดถึงค่ำค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะเข้ามาร้านโซบะแล้วค่ะแล้วก็มีความแบบชงเชงชงเชงคุยกับป้าอย่าลืมเพราะทุกคนจะต้องมีแบบเมนูเป็นพิเศษของตัวเองใช่ไหมแล้วป้าเขาเอาสิ่งหนึ่งมาเสิร์ฟนั่นก็คือชาโซบะ
すみません
ขอกินแล้วค่ะ
すみません
หืมเป็นชาที่หอมมากเนี่ยกลิ่นเหมือนโซบะคั่วเนาะพี่วันเนาะหอมมากดีมากสิ่งนี้อยากได้กลับบ้านถ้ามีจิบที่บ้านต้องดีมาก
ない
ทุกคนคะระหว่างที่แบบกินอธิบายให้ฟังค่ะโซบะร้านนี้นะคะเป็นเมล็ดโซบะจากฮอกไกโดค่ะซึ่งร้านนี้นะคะจะมีโซบะทั้งหมดสี่ชนิดแต่วันนี้เขาบอกมีแค่สองชนิดคืออินากะกับฮาจิวาริอินากะโซบะก็คือการเอาแป้งสาลีผสมแป้งโซบะและผสมเปลือกข้างนอกของโซบะลงไปบดด้วยสีมันเลยเป็นสีเข้มก็เลยเรียกอินากะโซบะส่วนฮาจิวาริก็คือแป้งยี่สิบโซเมล็ดโซบะแปดสิบก็จะเป็นฮาจิวาริค่ะก็แตกต่างกันตรงที่มีเปลือกกับไม่มีเปลือก
มีความ hardcore อยู่หมายถึงว่าคนที่ไม่ได้ชอบเส้นแข็งอาจจะไม่ปลื้มแต่เรารู้สึกว่าเราโอเคกับเส้นแข็งแต่ว่าเมื่อกี้กินคำใหญ่ไปมันต้องกินทีละเส้นเลยอ่ะ
จริงเหรอ
มันต้องกินทีละเส้นเลยเพราะมันแบบแข็งกรึบไปเลยอ่ะ
แต่จริงๆโซบะนะคะควรกินกับเกลือค่ะทุกคนนี่ค่ะก็คือเขาบอกให้เอาเส้นจิ้มเกลือแล้วชิมค่ะ แต่โซบะกับเกลือ อืม al dente อยู่แต่ชอบนะเพราะเส้นมันอ้วนปะ
ต้องกินทีละ อืม
พอกินกับเกลือได้ความเค็มอย่างเดียวแล้วก็กลิ่นโซบะที่ชัดแต่ ว่าของมิวหอมกว่าพี่ลองชิม
ของ Bim กินง่ายกว่า เพราะนี่ค่ะชอบมันอะไปคำท้ายๆแล้วอาจจะแบบเหนื่อย
แปดสิบยี่สิบเป็นสิ่งที่คนกินง่ายเขาบอก อืมเพราะมันจะลื่นแล้วมันเล็ก
อืม
แต่อันเนี้ยแนะนำให้กินกับเกลือก่อน เพราะคำแรกเป็นกินกับเกลือแล้วกลิ่นโซบะมันหอมมาก คำหลังๆอ่ะเวลากินแล้วทิ้งเคี้ยวไปเรื่อยๆแล้วมันจะหอมขึ้นมา แต่พอกินกับดาชิอ่ะ ตัวซอสอ่ะ ซอสกลิ่นมันก็แบบแรงกว่ากลิ่นโซบะไป อืม แต่เส้นดีมาก ไม่ expect ให้มัน al dente ขนาดนี้ แต่นี่คือ al dente มาก ชอบ อร่อย
เส้นดีมากเหนียวนุ่มกำลังดีแล้วมันมีความหวานนิดๆด้วยอ่ะเออในตอนจบเวลาเคี้ยวเส้นแล้วกลืนเข้าไปอืมเส้นอยู่ที่แป้งยี่สิบโซบะแปดสิบค่ะใช่
แล้วก็โซบะแปดสิบ
al dente al dente
ฉันขอเริ่มด้วยพริก ดูจากความฟูของแป้งแล้วก็ผ่านนะ อร่อย แป้งไม่อมน้ำมัน แต่ไม่ถึงขั้นว่าฟูฟ่องเป็นผ้าคลุมล่องหนไม่เบอร์นั้น แต่ว่าถือว่าไม่อมน้ำมันเลย
อ่ะตาเธอชิมเส้น
อร่อย อันนี้พิเศษกว่าใช่ไหม น่าจะนะเทมปุระอาจจะธรรมดา
อืม
ธรรมดาแบบดีมากแล้วนะ ทำไมเราทั้งคู่
อร่อยมากเหรอ
เส้นดี
ยุ่นดีมาก แต่เมื่อกี้ที่ไอคือเหมือนแบบไอน้ำพุร้อนมันเข้าคอ
โอเคโอเคโอเค
รู้สึกถึงน้ำร้อนที่แบบลงไปในคอ
ไม่ไม่แต่มันไม่ได้จืดนะไม่
ดีมาก
ไม่ได้จืด
ไม่ไม่ได้จืดไม่จืดมีรสมีชาติแต่แบบค่อนไปทางกลมกล่อมอ่ะ
ใช่สิ่งที่ฉันแบบเล็งมากคือผักดอง ผักดองดูดีมากเลย ดูดีมาก กรอบมาก เป็นทางเค็มไม่หวานเลย
ตัดได้ดีกับอันนี้มากเลยอืม
ดีค่ะ ก็
ได้ไหม
เหมือนกินเต้าหู้กับซอสโชยุเค็มๆอ่ะ เต้าหู้มัน ตอนแรกมันแบบสัมผัสมันมาทีหลังอะรสชาติความมันมัน after taste นิดนึงอะเต้าหู้มันเลยอะ
เพราะจริงๆแล้วในร้านโซบะเต้าหู้จะต้องอร่อย อันนี้อร่อยใช่ไหม
อร่อย
อืม
มันเลยเต้าหู้มันเลยเต้าหู้มันเลยค่ะ แต่ว่ารสชาติมันก็ไม่ได้พิสดารอะไรมาก คือเป็นเต้าหู้กับน้ำเหมือนโชยุเค็มๆเลย
สลัดที่สั่งมานะคะ เป็นสลัดหัวไชเท้า แล้วก็โรยด้วยตัวเมล็ดโซบะทอด แล้วก็น่าจะใส่ซอสเขาบอกแล้วก็เป็น dressing ของร้านซึ่งคิดว่าเป็นมายองเนส
มันนะ
ยังไม่เป็นเลย
ชิมก่อน อืม คน อันนี้ดีมาก ซึ่งเขาหั่นหัวไชเท้าเป็นเป็นเป็นชิ้นชิ้นสี่เหลี่ยมเนาะเรียกว่าไดคอง แล้วก็โรยด้วยเมล็ดโซบะทอด ซึ่งเมื่อกี้ที่กินอะเมล็ดโซบะหอมมากแบบมากมากจริงๆมากแบบมาก แล้วก็ dressing ที่เขาราดอะเป็นครีม ตอนแรกคิดว่าเป็นมายองเนสแต่ว่าไม่ใช่เขาบอกเป็น dressing ที่เขาทำเอง อร่อยดีออกเค็มๆหน่อยๆ แต่ว่าเมล็ดโซบะคือหอมแบบตะโกนตบจมูกแบบหอมมากกลิ่นเหมือนชาที่เราซดตอนแรกอะอร่อยมากๆ สิ่งนี้ควรสั่งค่ะ มันไม่เลี่ยนจนเกินไปแล้วว่าเพราะมันเป็นเขาเรียกว่าหัวไชเท้ามันก็เลยมีความ fresh ตัดเพิ่มจากน้ำสลัดที่เป็นครีมอร่อย
อันนี้ดีมาก คือพอพิมพ์บอกว่ามันเป็นหัวไชเท้า คือเราอะ จะเหม็นกลิ่นหัวไชเท้า มันจะเป็นยังไงเผ็ดเผ็ดเหรอ อะไรสักอย่างอะแต่ว่าอันเนี้ยไม่เผ็ดเลยและไม่เหม็นเลย คือเหมือนกินมันแก้วเหรอ อืมอะไรสไตล์นั้นน่ะอืมแล้วก็พอมันเหมือนแบบมันเพิ่งหั่นเมื่อกี้มั้งมันก็เลย ดูแบบ fresh มากอืม
ต่อมาที่สั่งอีกอย่างหนึ่งอย่างสุดท้ายเขาเรียกว่าเป็นแบบโอซึมามิหรือว่าของกับแกล้มนั่นก็คือน้องเมนม่าหรือว่าน้องหน่อไม้ที่เรากินกับราเมงนั่นเองค่ะทุกคนคะ มา ซึ่งสิ่งนี้เขาบอกเขาต้มกับเหล้าปกติเมนม่าถ้าเกิดในราเมงจะชอบต้มกับพวกซอสต่างๆเพื่อให้รสชาติมันเข้าไปในตัวหน่อไม้เนาะมาชิมอันนี้เขาโรยด้วยงาด้วย มา อืมเค็มเลยเค็มหนักด้วยเค็มแล้วก็หอม ที่สำคัญอันนี้เขาโรยงาข้างบนอะเวลาเก็บโดนเม็ดงามันหอมมากเลยอะอร่อยเนื้อเมนม่าคือกรุบดีมากไอ้นี่ก็ดีมากคนนี้ดี และตอนนี้ค่ะเราก็ได้วาร์ปมาอยู่ที่ทากาจิโฮะเป็นที่เรียบร้อยค่ะ route ของเราวันนี้ก็จะเป็น Saiki ที่ Oita เนาะแล้วก็ลงมาเป็นที่โนเบโอกะแล้วก็ขึ้นมาทากาจิโฮะค่ะเพราะว่าตั้งใจจะไปเที่ยวทากาจิโฮะพรุ่งนี้ค่ะก็ยังไง route วันนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ได้ move เข้าเรือครั้งแล้วค่ะต้องการไปอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยค่ะพรุ่งนี้เจอกันที่ทากาจิโฮะค่ะบ๊ายบาย คนฉันกำลังพาทุกคนมาลำบาก <laughs> ใครที่กำลังจะมากินตามฉันกำลังพาเธอมาลำบากอยู่ขึ้นมาถึงข้างหลังเร็ว
อ่ะแต่ฉันเจอข้อเสียของร้านนี้แล้วค่ะ น้อยค่ะ <laughs> มันหมดแล้ว กูกินไปกูกินไปแค่สองจิบมันหมดแล้วอะ
งั้นมาร้านเนี้ยฉันรู้สึกว่าเธอสั่งอาหารทะเลเถอะอย่าสั่งซุกี้นัมบะคือฉันว่ามันไม่ติดทะเล
ใช่มันอยู่ทะเล เธอมากินไก่เกยอะไรคะ
อืม แต่มันเป็นเมนูแนะนำอันดับหนึ่งค่ะไก่อะ <laughs> ที่เนี่ยแต่นั่นแหละค่ะด้งเท่านั้นค่ะที่นี่ฉันว่าอร่อยมองไปก็เห็นทะเลค่ะดีมากค่ะ